สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง เพิ่มรูปในเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในเครื่องมือถือของเราเนี่ยทำยังไงอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นยังไงก่อนดีกว่าเราสถานการณ์สมมุติก่อนสมมุติว่าเราใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งโทรเข้ามาในเครื่องนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น โทรเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะปรากฏภาพอะไรบ้างเอ่ย ดูสิ อ้าวทำไมโทรนานจัง ก็จะขึ้นอย่างที่เราเห็นก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยนะ วางหู ก็คือแค่มีชื่อ แล้วก็เบอร์ใช่ไหมไม่มีอะไรมากมายมีแค่นี้แต่เราอยากได้รูปคือโทรเข้ามาแล้วเห็นรูปจะรู้ว่าโอ้คนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะเราอยากเพิ่มรูปลงไปทำยังไงอันนี้ใน ซัมซุง A50 เราก็จะมาดูกันว่าไปทำตรงไหนเราก็เข้ามาในโทรศัพท์สิเราจะไปเพิ่มรูปในเบอร์โทรศัพท์นี่ เข้ามาแล้วเราก็ ไปตรงรายชื่อก็ได้เราไปสร้างตรงรายชื่อเนี่ยนะไปสร้างตรงรายชื่อแล้วก็ไปกดที่รายชื่อแล้วคุณก็ไล่หาเอารายชื่อที่คุณต้องการอยู่ตรงไหนคุณก็เลือกเอาก็แล้วกันเรากดถ้าเราต้องการอันนี้เราก็กดลงไปเมื่อกี้ทดสอบใช่ไหมกดจึ๊กลงไป กดลงไปบนคำว่าทดสอบเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเขามีคล้ายๆรูปกล้องเล็กๆเนี่ยอันเนี้ยแตะปั๊บเนี่ยจะให้คุณเลือกรูปเลยคุณจะเลือกรูปจากตรงไหนยังไงในเครื่องคุณน่ะมันเลือกได้กดลงไปจึ๊ก แล้วเราก็ ไหนดูซิ กดเพิ่มรูปกดลงไปเพิ่มรูปกดจึ๊กเพิ่มสิลูกเอาไม่ใช่เดี๋ยวนะเราก็ไปเลือกนี่มันมี2อย่างให้คุณเลือก คร่าวๆก่อนนะเอาหลักคร่าวๆคือเราอยากได้รูปตัวจริงนะไม่ใช่อีโมจิอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวอีโมจิค่อยไปว่าทีหลังกันละกันเอา รูปก็คือจะมีในแกลเลอรี่กับกล้องเราอยู่ในสถานการณ์สมมุติถ้าเกิดเราว่า เราเมมเบอร์โทรศัพท์คนคนหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าอาจจะจำไม่ได้ในอนาคตแนะนำให้มาแตะแล้วกดคำว่ากล้องเลยพี่กดกล้องก็คือถ่ายมันเดี๋ยวนั้นเลย <laughs> ถ่ายตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเลยพี่บอกมานี่เดี๋ยวมาถ่ายก่อน จะได้รู้ว่าเวลาโทรหาใครอะไรอย่างเงี้ยก็กดกล้องกดกล้องก็คือเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายโอเคไหมแต่อันนี้เราจะไปเลือกตรงคำว่าแกลเลอรี่เพราะเราจะเอารูปจากในแกลเลอรี่สถานการณ์สมมุติเอารูปตรงไหนก็ได้ มีให้เลือกอีกมาอนุญาตโอ้โห ไม่เคยใช้ไงมันก็ต้องอนุญาตก่อนไงถ้าเคยใช้แล้วก็ไม่ต้องอนุญาตเสร็จแล้วเราก็เลือกรูปอย่างที่เราต้องการเอาสักรูปหนึ่งก็แล้วกันกดลงไป เขาก็จะให้เรา ตรงเนี้ยเนี่ยคือรูปนะที่จะปรากฏเราก็สามารถเลื่อนได้เราจะไปเอาตรงไหนของภาพล่ะเราก็แตะลงไปตรงกลมๆเนี่ยแล้วก็ลากไปในจุดที่เราอยากได้กดแตะค้างแล้วก็ลากตืด แล้วเราก็ตรงมุมเนี่ยมุมตรงนี้เนี่ยมันสามารถให้เราแตะ แล้วก็หดเข้ามันก็จะเล็กลงถ้าเรากด ขยายออกมันก็จะขยายออกโอเคไหมแล้วแต่รูปของคุณเป็นรูปขนาดไหนล่ะนะเราแตะหดเข้าเพราะเราอยากได้รูปเล็กลงเพราะว่าหน้า มันเล็กนะนี่อันอึด เสร็จแล้วก็แตะเดี๋ยวที่แตะตรงกลางแล้วก็ลากอีกลากไปลากมาได้เราก็ เอาในโฟกัสที่เราอยากได้นะเอาแค่นี้เลย ใครก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าก็มันเป็นภาพวอลเปเปอร์แล้วก็เก็บมาทำให้ดูเฉยๆโอเคไหม เราคิดว่าเอาโฟกัสตรงนี้พอแค่นี้ จะขยายจะอะไรก็ได้นะตรงนี้มันสามารถขยายได้หดได้นะคุณก็แตะขยายได้หดได้แตะที่มุมจะเลื่อนจะลากกดตรงกลางโอเคไหมไม่มีอะไรมากมายเอาแค่นี้ ตรงกลางอีกนิดนึงโอเคมันดำๆเดี๋ยวนะ ขึ้นไปข้างบนหน่อยโอเคประมาณนี้แหละเราคิดว่าเอาตรงเนี้ยเรียบร้อยแน่นอนเราก็กดนี่เรียบร้อยเลยเอาแค่ตรงนี้โอเคแล้วกดเรียบร้อยจึก มันก็จะปรากฏภาพอย่างนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็มากดบันทึกอีกเที่ยวหนึ่งนะกดบันทึกลงไป อันนี้ต้องบอกว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยควรจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่บันทึก ในอีเมลคุณเพราะว่ามันจะถูกเก็บภาพไปในอินเทอร์เน็ตของ Google แล้วหลังจากนี้ไปคุณเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนอะไรก็ตามแต่คุณล็อกอินด้วยอีเมล address และรหัสผ่านที่คุณมี ที่คุณผูกไว้กับทาง Google รูปนี้ก็จะยังอยู่จะไม่หายไปจะอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดกับคุณเลย นี่เราออกมาแล้วลองทดสอบลองทดสอบว่าให้เราโทรเข้ามาเนี่ยนะ แล้วมันจะปรากฏภาพยังไงให้เราเห็นก็คือเวลาโทรศัพท์เบอร์นี้โทรเข้ามาหาเราเราก็จะเห็นเป็นรูปนี่เป็นรูปอย่างที่เห็นนะมันก็จะปรากฏขึ้นมาอย่างนี้มันได้แค่นี้พี่มันไม่ได้เป็นเต็มจอเพราะเขาเลือกภาพมาให้แค่นี้โอเค อ้าวก็ประมาณนี้สำหรับการเพิ่มรูปอันนี้ต้องบอกว่า รูปเนี้ยมันปรากฏแค่ในโทรศัพท์ของเรานะไม่ใช่เราเมมภาพกับเบอร์โทรศัพท์ในเครื่องเราแล้วมันจะไปปรากฏในเครื่องเขาไม่อันนี้มันปรากฏอยู่แค่ในเครื่องเราเพื่อให้เราสามารถรู้ได้ว่าเบอร์โทรศัพท์นี้เป็นของใครอันนี้เป็นหลักการนะว่าอันนี้เบอร์โทรศัพท์นี้ของคนนี้หน้าอะไรเงี้ย นั่นแหละก็เป็นการเพิ่มรูปที่มี ได้เพิ่มได้นะเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันมีให้เราเพิ่มเป็นฟังก์ชันเพิ่มทั้งกล้องทั้งแกลเลอรี่ไปเลือกทำเอาก็แล้วกันอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีก็สนุกดีไปลองทำดูสิมันก็นะสำหรับคนสนิทชิดเชื้อเราก็เพิ่มรูปไปไม่สนิท กลัวลืมก็ควรจะเพิ่มรูปไปเพิ่มให้หมดเลยอะไรประมาณนี้ถ้าจำไม่ได้นะจำได้ก็แล้วกันไปจำแต่ชื่อกับเบอร์อะไรเงี้ยบางคนเผื่ออนาคตนะเป็นอัลไซเมอร์แล้วมันจะได้เห็นรูปจะได้จำได้ <laughs> ก็ชอบพูดเบาๆมันเจ็บปวดเวลาโดน <laughs> จ้างมาเถอะ เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ